สวัสดีค่ะ
พันเก้า
อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ
หมดตั้งสี่พันกว่าบาทนะ
ต้องซื้อ ต้องต้องซื้อไอ้ตัวไอ้ตัวเป็นหมื่นอ่ะ
ซื้ออะไร
อะไรนะ
จ้างผมไปขี่ไหมผมไปเปิดให้ก๊อกน้ำอ่ะ
เปิดปิดให้เอง
เปิดอัตโนมัติ
เราจะเล่ายายโบไทยเทียบ
รถมันกาก
ก็ก็รถขนกากไงรถขนขี้ไงขี้อ่ะรู้จักขี้ไหม
ข้างหลักกากไหม
ช่างอากากไหม
กาก
โคตรกาก
ไม่ไม่วันนั้นวันนั้นไอ้นกบอกว่าช่างหัวคุยไอ้นกมันบอก
นี่สีเนี่ย เก็บเอาไม่ต้องขึ้นมาแม่ไม่มีมือจับ
ไอ้นกบอกว่าช่างหัวคุยอ่ะวันนั้นตอนที่มันทำ
หัวควายเหรอ
ที่หัวเราะจนอ่ะมันมันว่ามันเองนะนั่นอ่ะ
พ่อเอามันลงนี่
นี่เราหยอกกันนะแก
เป็นไงคะเบาะใหม่
ทำไมนอนดีบ่
บอกไม่ โอ้
นิ่มมากเลยยายโบยายโบทดสอบให้แล้วว่านิ่มไงนิ่ม
ย
เป็นแม่ยานั่งเล่นหนีบ่ละบ่
มีที่วางกระติกด้วยนะ
โอ
เห็น้ไหม
กระติกมีกระติกพ่อหมอเข่าเด้
บอก
บอกเขายังโมมี่
สามพันหนูเห็นแล้วหม้อข้าวอ่ะ
อ๋อติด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 พอมีถ้ามีจะได้ติดผมจะได้ลากจะได้ช็อตเด็ด
ปุ่นนะ
โอ้ถอยเกี่ยวอะไรเลย
เขาไหลซื้อ
คิดว่าสิมา ได้ยังกินข้าวเช้า
เพื่อน
ข้าวผัด
เพื่อนผัดข้าวให้กิน
แกงเผ็ด
แกงเห็ดให้กินแล้วก็ตำพริกไว้พอมันทำเสร็จแล้วมันก็มาปลุกเอ้ยเอ้ยตื่นตื่นกูหิวข้าวแล้ว
อ่ะแล้วทำไมแกไม่กินก่อน
กินผู้เดียวก็
กิน
ก็แซ่บ
ก็มันอยู่คันเดียวไงเนี่ยจอดอยู่ข้างเนี่ย
<laughs>
ไอ้เปอร์เฟียคันที่เสียตินถ่ายกับรถตากับรถตาโอเนี่ยมันนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ รถคันนั้นน่ะ
นี่แหละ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 
เจ๊จ๋าเจ้าคือดำแท้
โอ้ยยายโบเศร้าเอาน้ำแล้ว
อีหลีเด้ มันหมองอ่ะ ดูดิ
กล้องไม่เหี่ยวบ่งาม
แบบหนาบ่ได้แต่งปากกะซีด
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นว่าซั่น
หน้าสด ไหนน้องนุ่นอยู่ไหนไหนน้องนุ่น
น้องนุ่นแว้นแล้วไม่รู้แว้นไปไหน
มาดูอะไรนะ
แว้น ไปในหมู่บ้าน
แว่นอะไร
ขี่รถมอไซค์เลาะ
อ๋อแว่น
เหี่ยวว่ากูจะแหวกเหี่ยว
ค่ะ เก่าแล้วเนาะ เฒ่าแล้วเนาะบ่ฮู้จัก เด็กแว้น ดูนะด้วยความที่ อันอยู่ห่างไกลกันพี่น้องย้อนย้อนหยังจะว่าย้อนหนี <laughs>
อ๋อเด้
คิดฮอดเมียเขาระวังผัวเขาด่าเด้อเจ้า <laughs>
โอ้ยให้มันด่าไปโลดงก
เอาเจ้าก็คิดทอดตัวคอยดี
ข่อยก็นอนผัวเจ้าหลายหลาย
คอยจะคิดทอดหัวเจ้าเด้
<laughs>
ได้ ไงหยองไปไหนอ่ะหยอง
ฟัง ฟังลุงเอี่ยว
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าก่อน
จ้ายัง
ความแบบอยากบินอ่ะอยากบินเป็นอ่ะ
เฮ้ย มันเล่นอะไรนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูเด้อเปี่ยว
เออ
ติดตามหัว
<laughs> หมอว่าในหัวซักกระเทียมหลายรอบแล้วเด้อ
มันเอามาจากไหนนั่น
เอฟ ซี ส่งมาให้จ้ะ
ส่งมาให้เมื่อไหร่
ส่งมาให้เมื่อวานส่งมาให้สาวนุ่นดัมซิ่ง
แล้วนกรับซิ่งก็เอาไปเล่น
นกนกเอ่อนกไล่ต่อก็เลยไปวิ่งไล่ต่อ
ใช่ไหม
ฮัทฮัทจะเอาฮัทเป็นไปเรียนต่อ
เออใช่ว่ะ
ยังไงเอาไปทำ
เอาก็บินตามต่อไปไง
ใช่เราไม่ต้องวิ่งอ่ะเพราะมันมีกล้องอยู่แล้ว มันมีกล้องเราก็ดูในโทรศัพท์เราอ่ะ แล้วมันก็จะเห็นรังต่อเลย
เอาไอ้เจ้ามาถ่ายคลิปเจ้าเสียไปไล่ต่อจังไหน
บอหมายถึงว่า มันแบตมันไม่ทนอ่ะ เราต้องหาที่ชาร์จแบตไปให้มันด้วย
บินบินไปเกิดแบนบนนกเลียตุบ
<laughs>
ได้สิบเก้าตัน
สิบเก้าตันไม่รถเปล่าพี่กี่ตันเจ้า
รถเปล่า
ก่อนตัดและหลังตัด
ยี่สิบเท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่ะ สิบ สิบสองตันเก้า
ก่อนที่จะตัดน่ะ
ก่อนที่จะตัดมันสิบสามตันห้าร้อย
จ้ะตอนนี้มันเหลือสิบสองตัน เก้า
พี่ยังไม่ได้เปิดน้ำออก
ทำไมพี่ไม่เปิดน้ำออกล่ะ
พี่ลืม แล้ว ดูรอช่างขึ้นของอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะรู้น้ำหนัก
บอก แล้วมันเตาะเตาะไหมล่ะก๊อกอ่ะ
ฮะ
ก๊อกมันดีไหมหรือไม่ดี
ก็เดี๋ยว เอาไปดัดแปลงใส่ตัวยิงใหม่
ตัวไหน
เออมีแผนที่สุดท้ายแล้วตอนนี้แผนสุดท้ายแล้วก็คือ ไม่ได้แล้วคือต้องใช้ตัวนี้แล้ว
ตัวไหนตัวที่ตัดออกเหรอ
ตัว ตัวสุดท้ายต้องไปซื้อใหม่เดี๋ยววิ่งงานเอาเก็บตังค์ก่อน
ราคาเท่าไหร่
ยังไม่รู้ยังไม่ได้เช็คราคาเดี๋ยวสั่งของไว้ ไม่เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนอยู่เอาหัวต็อปเปอร์ไปเปลี่ยนอยู่
ไอ้ที่ก๊อกน้ำน่ะอันนั้นพี่ใส่มาตั้งแต่ร้านเขาบอก
ไหน
ไอ้ที่ตัดออกอ่ะ
อืม
อืม มาแล้ว
ไม่ก๊อก ก๊อกน้ำใส่เองนี่แหละ
บอก
สั่งมาใหม่
พี่เอียวจะคุยด้วย
เพิ่งสั่งมาใหม่
ทำไมไม่โทรบอก
เจ๊จ๋าว่าจะแม่นเงินไหลาย โอ้
มานี่
จริงๆก็ตัวแรกอะสั่งมาแล้วแล้วใช้ได้แค่เที่ยวเดียว
แล้วใครจะรู้ก็ไม่มีคนแนะนำ
เอาก็อันนี้บอกว่าไหนดีนะดีนะ
ก็มันสั่งมาแล้ว
เอาแล้วกันข้อแน่กันข้อแน่กันข้อแน่
เอา บอกเขาดิว่ามันใช้ไม่ได้ที่บอกว่ามันดีล่ะ
กันข้อแน่
แล้วใครจะไปรู้เขารีวิวเขาเปิดน้ำสะอาดเราเปิดน้ำสกปรกใครจะไปรู้ล่ะ
เอาน้ำสกปรกนะ โอ
น้ำขี้เนาะ
้ เจ้าเบิงแล้วเฮ็ดเครื่องบินตกอ่ะ ลูกกะแล่นนำ โน่น
ยัง
เว้ยแล้วพี่เอียว
โอ้ยยายตัวเล็กก็
กางเกงตัวเนี้ยใส่กับเสื้อนี้ไม่คือไปเปลี่ยนเสื้อมา
<laughs> ไปเปลี่ยนเสื้อใหม่
ยังไม่ได้เปลี่ยนคนเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ
<laughs>
ไปใส่เสื้อสีขาวแล้วน่ะ
โอ้ยหัวนู่น <laughs> หัวหัวพญานก
เปลี่ยนเสื้อใหม่เด้อ
เสื้อสีขาว <laughs> เบิ่งนะคะ เบิ่งนะคะ นก
จะได้สูงกว่านี้ไม่ได้หรอ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยเจ็บหางเด้อกลับวันนี้แหละ
มางมหอยแล้วงมหอย
งมหอยโอ้อยากไปน่ะ
<laughs> ออเดอร์ตั้งเป็นสิบกิโลแล้ว
ยายโบเจ้ากลัวโควิดเหรอ
หนู กลัวกลัวกลัว
ไปแล้วเปียไปขี้แล้ว
จ้าจ้าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปเจอกันค่ะ
ค่ะ